ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นตัวเอง ฝันเห็นตัวเอง ตอนเรียนมัธยมต้น ฝันเห็นตัวเองตอนเรียนมัธยมต้น แปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองตอนเรียนมัธยมต้น ได้ไพ่ดีค่ะ ฝันเห็นตัวเองตอนเรียนมัธยมต้น จะมีคนมาสารภาพรัก ท่านจะมั่งคั่งร่ำรวย มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อน ท่านมีดวงจะได้เนื้อคู่เป็นคนต่างชาติ หน้าที่การงานของท่านก้าวหน้าดี ท่านเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยและมีเสน่ห์ มีคนมาตกหลุมรักท่านนะ เป็นคนที่มีฐานะดีด้วย ท่านมีเกณฑ์อาจจะได้เนื้อคู่นะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เนื้อคู่ เป็นชาวราศีธาตุดิน กับชาวราศีธาตุไฟ ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน แต่อันเนี้ยจะเป็นราศีมังกร อันเนี้ยจะเป็นราศีเมษ ราศีสิงห์ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้แฟนเป็นชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู กับราศีมังกร ราศีกัน ราศีพฤษภ ท่านมีดวงจะได้คู่ มีดวงที่จะได้เงินได้คู่ ท่านเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนมาตกหลุมรักท่าน ถือว่าเป็นฝันดี เลขนำโชค สอง เก้า หก สอง เก้า หก ขอให้ท่านโชคดีค่ะ